พระปิดตาที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ สีจะออกคล้ายๆกับน้ำตาลปี๊บนะครับ ด้านหลังก็จะมี ยันนะครับ มีคำว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ มวลสารต่างๆ จะมี คราบของแคลไซต์คาร์บอเนตงอกขึ้นมานะครับ ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ สังเกตเห็นได้ชัดว่ามีเส้นเกศานะครับ สวัสดีครับ พระปิดตาที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เป็นพระอีกชุดหนึ่งที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงนะครับ คมชัดลึก ที่ผมนำมาให้เห็นแล้วก็นำเสนอใน คลิปนี้นะครับ ก็ ผมก็อยากจะ รบกวนท่าน ผู้รู้นะครับ ท่านใดหากว่ารู้ว่า พระปิดตาชุดนี้นะครับ สร้างปีไหนพศไหนนะครับ ก็ช่วยเม้น มาทางใต้คลิป ด้วยนะครับ เนื้อพระจะออกไปทาง เนื้อผงเกสรนะครับ สีจะออกคล้ายๆกับน้ำตาลปี๊บนะครับ ทั่วองค์จะมีเส้นเกศานะครับ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ มีอยู่ทั่วองค์นะครับ ส่วนสีขาวๆที่เห็นแวววาวอยู่นี้นะครับ น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับ เนื้อพระ ดูเก่านะครับ ดูมีมวลสารแล้วก็มี คราบต่างๆแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ขึ้นมาทั่วองค์นะครับ ด้านหลังก็จะมี ยันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี เขียนไว้ปั๊มไว้อยู่ด้านล่างนะครับ ว่าวัดประดู่ฉิมพลี ข้างบนก็จะ มีคำว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ จะได้เห็นมวลสาร อย่างชัดเจนนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงท่านก็จะเห็น มวลสารต่างๆ จะมี คราบของแคลไซต์คาร์บอเนตงอกขึ้นมานะครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ท่านก็จะเห็นเส้นเกศา อยู่ทั่วทั้งองค์อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระองค์นี้ดูเก่าแล้วก็ดูสวยเข้มขลังนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าท่านสร้างปีไหนพ.ศ.ไหนนะครับ หากว่าท่านใดผู้รู้นะครับ มีความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะ ชุดนี้นะครับก็ รบกวนเม้นมาบอกหน่อยนะครับ นี่น่าจะเป็น แผ่น ตะกรุดเงินนะครับ ที่อยู่ใต้ ล่างของท่านที่ผมให้ดูแต่ ต้นๆนะครับ ผมพลิกมาอีกด้านหนึ่งเป็นด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ชัดว่ามีเส้นเกศานะครับ โผล่แล้วก็ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ บางเส้นก็โผล่ออกมาข้างนอกเห็นไหมครับ พระชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด3องค์นะครับ ที่ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้มา พร้อมกับพระสายวังนะครับ ผมก็ไม่ทราบแน่ว่า ท่านสร้างปีไหน ยุคไหนนะครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่ง ทั้ง3องค์นะครับจะมีเส้น เกศาทุกองค์นะครับแล้วก็จะมี แผ่น ตะกรุดเงินทุกองค์นะครับ องค์นี้รู้สึกว่าจะมี คราบไข่หรือ คราบของมวลสารนะครับที่ขึ้นมาเกาะคล้ายๆกับคราบไข่นะครับขึ้นมา เกาะอยู่ทั่วองค์เลยนะครับ แต่เป็นพระเนื้อเดียวกันนะครับ ด้านหลังจะเหมือนกับสององค์ที่ วางเรียงอยู่นี้นะครับ แต่ด้านหน้าขององค์นี้ รู้สึกว่าจะขึ้น คราบเยอะมากนะครับ ท่านใดต้องการ อยากจะได้บูชา นิมนต์ขึ้นคอก็ทักมาได้นะครับ แอดมาทาง LINE 0847717733 ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์นะครับ ชอบองค์ไหนก็ แคปหน้าจอได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าท่านใดชื่นชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ